สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสร้างสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นแผนที่การลงทุนเลยก็ได้สำหรับหนึ่งใน sector ที่ร้อนแรงและเปลี่ยนแปลงเร็วที่สุดในยุคนี้ นั่นก็คือ Fintech ครับ
โอเค เรามาเริ่มกันที่แก่นสำคัญของการลงทุนในตลาดนี้กันเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือในโลกของ Fintech เนี่ยกำไรก้อนต้นโตส่วนใหญ่มันมักจะซ่อนอยู่ครับ ซ่อนอยู่ในจุดที่สายตาเรามองไม่เห็น ดังนั้นเพื่อที่จะหาผู้ชนะตัวจริงให้เจอ เราจำเป็นต้องมีแผนที่เพื่อมองให้ทะลุผ่านแอปสวยๆที่เราใช้กันอยู่ทุกวันครับ
เอาละครับ และนี่คือโรดแมปของเราในวันนี้ เราจะเริ่มจากภาพใหญ่สุดก่อนเลย ก็คือแผนที่การลงทุน แล้วค่อยๆ เจาะลึกลงไป แยกส่วนห่วงโซ่คุณค่า จากนั้นเราจะตามรอยผลกำไรไปดูกันว่าเงินมันอยู่ตรงไหน แล้วก็มาดูเรื่องการเติบโตกับความเสี่ยงกันบ้าง และสุดท้ายเราจะปิดท้ายด้วยเครื่องมือสำคัญเลยก็คือ KPIs ที่นักลงทุนอย่างเราๆต้องรู้ครับ
โอเคครับ ส่วนแรกเลยมาสร้างแผนที่การลงทุนที่ว่านี้กัน สิ่งที่ต้องเข้าใจเป็นอย่างแรกเลยก็คือคำว่า Fintech เนี่ยมันไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมเดียวนะครับ แต่มันเหมือนตึกสูงๆที่มีหลายชั้นซ้อนกันอยู่ งั้นเรามาลองแยกส่วนตึกระฟ้าที่ว่านี้กันดูหน่อยดีกว่าครับว่า แต่ละชั้นมันมีอะไรบ้าง แล้วมันทำงานเชื่อมกันยังไง
คือทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มจากชั้นล่างสุดเลยครับ เป็นเหมือนรากฐานที่เรามองไม่เห็น นั่นก็คือชั้น Infrastructure แล้วก็ค่อยๆ ถูกสร้างต่อยอดขึ้นมาทีละชั้น ทีละชั้น จนถึงชั้นบนสุดที่เราทุกคนคุ้นเคยกันดี ก็คือพวกแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราใช้ติดต่อกับลูกค้านั่นแหละครับ
และนี่แหละครับคือสไลด์ที่สำคัญมาก จุดที่น่าสนใจที่สุดอยู่ตรงนี้เลยครับ ลองดูความแตกต่างของอัตรากำไรในแต่ละชั้นสิครับ มันต่างต่างฟ้ากับเหวเลยนะ คือชั้นล่างๆ พวกโครงสร้างพื้นฐานเทคโนโลยีหลักเนี่ย โอ้โหกำไรสูงมาก 20 30 บางทีปาเข้าไปถึง 55%เลย แต่พอเราไต่ขึ้นมาถึงชั้นบนสุด ชั้นที่เจอกับลูกค้าโดยตรง ดูสิครับ อัตรากำไรมันดิ่งลงไปติดลบ 35%นี่แหละครับคือความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังแอปสวยๆที่เราเห็นกัน
พอเห็นแบบนี้แล้วมันก็เลยนำมาสู่คำถามที่สำคัญที่สุดสำหรับนักลงทุนอย่างเราๆเลยครับว่า แล้วเงินจริง ๆ มันไปกองอยู่ตรงไหนกันแน่ กราฟแท่งนี้มันสรุปทุกอย่างได้ชัดเจนมากเลยครับ ฝั่งหนึ่งคือโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นเหมือนท่อน้ำประปาของระบบการเงินทั้งหมดกำไรมหาศาล ในขณะที่อีกฝั่งแอปสินเชื่อสวยๆที่เราเห็นโฆษณาบ่อยๆ กลับขาดทุน เห็นไหมครับว่ามันเป็นภาพที่แตกต่างกันแบบสุดขั้วจริง
โอ้โห ดูตัวเลขนี้สิครับ 45-55%นี่คือ net profit margin ของผู้เล่นในกลุ่มโครงสร้างพื้นฐานการชำระเงินนะครับ มันเป็นตัวเลขที่แข็งแกร่งและมั่นคงแบบไม่น่าเชื่อเลย แล้วความมั่นคงที่ว่าเนี่ยมันมาจากไหน
ก็มาจากโมเดลธุรกิจแบบ B2B นี่แหละครับ ที่มีการทำสัญญาเป็นรายปี หรือแบบ SaaS ซึ่งทำให้ลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนไปใช้เจ้าอื่นได้ยากมาก ต้นทุนในการย้ายมันสูง ซึ่งนี่เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะ ที่นักลงทุนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามไป เพราะมัวแต่ไปตื่นเต้นกับเรื่องการเติบโตของผู้ใช้งานรายย่อย เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปประเด็นสำคัญเลยก็คือ มันมีการแบ่งกลุ่มที่ชัดเจนมากครับ ระหว่างฝั่งหนึ่ง คือกลุ่มโครงสร้างพื้นฐานที่มั่นคงกำไรสูงลิ่ว กับอีกฝั่งหนึ่งคือกลุ่มธุรกิจฝั่งคอน sumer ที่อาจจะโตเร็วก็จริง แต่ก็มักจะเผาเงินมหาศาลไปกับค่าการตลาดเพื่อหาลูกค้าใหม่ๆ หรือ CAC แถมยังต้องแบกรับความเสี่ยงด้านสินเชื่อที่สูงมากด้วย แต่เดี๋ยวก่อนครับกำไรในวันนี้มันเป็นแค่ครึ่งเดียวของเรื่องราวทั้งหมดนะสำหรับนักลงทุนแล้วเราต้องมองไปข้างหน้าด้วย ต้องสร้างสมดุลระหว่างกำไรในปัจจุบัน กับโอกาสการเติบโต และความเสี่ยงในอนาคตครับ ถ้าเรามาดูฝั่งการเติบโตบ้าง จะเห็นเลยว่าบางกลุ่มธุรกิจเนี่ยโห โตในอัตราที่น่าทึ่งมากครับ อย่าง DeFi เนี่ยอาจจะโตได้ถึง 40-80%ต่อปีเลยนะ นี่คือโอกาสในการสร้างผลตอบแทนที่สูงมาก แต่แน่นอนครับ high risk high return มันมาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงขึ้นเป็นเงาตามตัว แต่การเติบโตที่ว่าเนี่ยมันก็ต้องเจอกับลมปะทะหรือความท้าทายที่เราต้องคิดถึงไว้เสมอในการลงทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎระเบียบที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ซึ่งบางทีอาจจะเปลี่ยนโมเดลธุรกิจไปเลยก็ได้ หรือการแข่งขันที่นับวันยิ่งดุเดือด โดยเฉพาะจากยักษ์ใหญ่ Big Tech อย่าง Apple หรือ Google ที่เริ่มลงมาเล่นในตลาดนี้มากขึ้น ไหนจะเรื่องวัฏจักรเศรษฐกิจอีกที่ส่งผลกระทบโดยตรงกับธุรกิจสินเชื่อ และสุดท้ายคือการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีที่อาจทำให้ผู้เล่นเดิมตกยุคไปเลยก็ได้ครับ ทีนี้คำถามคือ แล้วเราจะวิเคราะห์บริษัทแต่ละแห่งในภาพรวมที่มันซับซ้อนขนาดนี้ได้ยังไงคำตอบก็อยู่ที่เครื่องมือวิเคราะห์ของเรานี่แหละครับ นั่นก็คือ Key Performance Indicators หรือ KPIs ที่สำคัญสำคัญไม่กี่ตัวนี้เอง ตัวแรกเลยที่ต้องดูคือ CAC CAC หรือ Customer Acquisition Cost พูดง่ายๆ คือต้นทุนในการหาลูกค้า 1 คน ตัวเลขนี้มันบอกเราว่าบริษัทต้องจ่ายเงินไปเท่าไหร่ เพื่อให้ได้ลูกค้ามา 1 ราย ถ้าตัวเลขนี้มันมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆ นั่นเป็นสัญญาณเตือนที่ไม่ดีเลยครับ ตัวต่อมาที่ต้องดูคู่กันเลยก็คือ LTV หรือ Lifetime Value หมายถึงมูลค่าทั้งหมดที่ลูกค้า 1 คนจะสร้างให้กับบริษัทตลอดช่วงเวลาที่เขาเป็นลูกค้า กฎเหล็กของนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จเลยก็คือ LTV ต้องสูงกว่า CAC แบบหลายเท่าตัวเลยนะครับ นี่คือเครื่องพิสูจน์เลยว่าโมเดลธุรกิจนั้นมันยั่งยืนจริง ๆ หรือเปล่า ตัวที่ 3 ที่เราคุยกันไปแล้ว Net Profit Margin หรืออัตรากำไรสุทธิ ถึงแม้ว่าตัวเลขนี้มันจะแตกต่างกันไปในแต่ละกลุ่มธุรกิจอย่างที่เราเห็น แต่มันก็ยังเป็นบทพิสูจน์สุดท้ายอยู่ดีครับ ที่จะบอกว่าบริษัทนั้นมีสุขภาพทางการเงินที่ดีแค่ไหน และมีพลังในการตั้งราคาได้มากน้อยเพียงใด และตัวสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กัน churn rate หรืออัตราการเลิกใช้บริการของลูกค้า ตัวเลขนี้เป็นตัวชี้วัดความเหนียวของผลิตภัณฑ์หรือบริการได้ดีมาก ถ้า churn rate ต่ำก็หมายความว่าลูกค้ารักผลิตภัณฑ์ติดใจ ซึ่งนั่นแหละครับ คือหัวใจสำคัญของการสร้างมูลค่าในระยะยาว
และทั้งหมดนี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อครับ ในขณะที่ระบบนิเวศของ Fintech มันยังคงเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง และพวก Big Tech ก็กำลังเข้ามาเจาะตลาดการชำระเงินและสินเชื่อลึกขึ้นเรื่อยๆ คำถามก็คือ กลุ่มผู้เล่นที่อยู่ชั้นล่าง พวกโครงสร้างพื้นฐานที่ซ่อนตัวอยู่และทำกำไรมหาศาล จะยังคงเป็นผู้ชนะที่แท้จริงในเกมนี้ต่อไป หรือสุดท้ายแล้วพวกเขาจะถูกทำให้กลายเป็นแค่สินค้าโภคภัณฑ์ที่ใครๆก็สามารถทำได้เหมือนกันหมด